สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานดวงความรักของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายน ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกดวงความรักขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณ เป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามความหมายพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของ1ดาบความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไป มีไพ่ของอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใด ถ้ามีไพ่ของ1ดาบ อุปสรรคกำลังที่จะผ่านไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เคยเสียใจในเรื่องความรักมา หรือในช่วงนี้อาจจะมีการที่ความไม่เข้าใจความขัดแย้งเรื่องทัศนคติอารมณ์ซึ่งกันและกันมีไพ่พลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้ง มีไพ่แห่งการที่การปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไป หรือมีการปิดกั้นหรือการบล็อกการติดต่อการสื่อสารมีไพ่ของ3เหรียญมีคนที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือการตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3มีพลังงานไพ่8เหรียญ8เหรียญความตั้งใจความทุ่มเทความพยายามกับอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามทำเพื่อเขามามากพอในสิ่งที่เราดูแลในสิ่งที่เราห่วงใยเราอยากได้รับกับความรู้สึกดีๆที่ได้กลับมาของคนคนหนึ่งมีพลังงานไพ่4ไม้เท้า4ไม้เท้าการลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคตสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่คุยถึงเรื่องอนาคตการวางแบบแผนในเรื่องอนาคตร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่10ไม้เท้า10ไม้เท้าการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ความทุ่มเทความตั้งใจคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่ดูแลเต็มที่มีพลังงานไพ่9เหรียญความสดใสความโสดสวยรวยรอในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวคุณเองสำหรับบางท่านอาจจะเคยเสียใจการกลับมาโฟกัสถึงทุกความรู้สึกต่างๆในตอนนี้ของเราเป็นพลังงานความเป็นอิสระในตัวของเราเองอยากทำในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจแต่เทมเพลนั้นสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันในความคิดยังมีความผูกพันยังมีความผูกมัดยังมีเยื่อใย ยังตัดใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกของคุณไม่ได้ถูกอับครับความรักการพบเจอกับคนที่ใช่ในช่วงนี้หรือการที่การมองตาการรู้ใจหรือการที่มีคนอดีตที่ผ่านมากลับมาขอโทษขอโอกาสขอคืนดีความรักความผูกพันคนที่แคร์ในความรู้สึกคนที่ใช่ก็จะกลับมาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไป The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จเป้าหมายแห่งชัยชนะความสำเร็จความมีชื่อเสียงโดความโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณเป็นไพ่ของการที่ในตอนเนี้ยเราอาจจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนในตัวของเราเองทางเลือกเราจะเป็นคนที่กำหนดและเลือกเส้นทางเดินที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองโอกาสมากมายในเส้นทางเดินของเราเราจะเป็นคนที่ไขว่คว้าโอกาสที่เป็นของเรานะมีไพ่พลังงานไพ่การพบเจอกับคู่แท้กับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ของคุณเป็นคู่คนที่เข้าใจเป็นคู่คนที่ห่วงใยเป็นคู่คนที่ผูกพันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในการตื่นได้แล้วความรู้สึกกำลังเปลี่ยนไปมันเป็นช่วงเวลาของคุณการที่ทำเพื่อตัวของเราเองในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำฮารากัสเป็นไพ่ของเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้มันคือบททดสอบแห่งความรู้สึกและจิตใจและใต้สำนึกในตัวของเราเองนะ บททดสอบแห่งความรู้สึกการที่มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นหรือการที่เราหาประสบการณ์เพิ่มขึ้นในตัวของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่เราจะชนะได้ด้วยตัวของเราเองในความรู้สึกที่ผ่านมาที่ผ่านไปแล้วความรู้สึกที่มันอาจจะเคยผิดหวังเคยเศร้าเคยเสียใจเราอาจจะปลดปล่อยลงสายน้ำไปแล้วการกลับมาโฟกัสถึงความรู้สึกของตัวเองในปัจจุบันของเรานะใครที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำสักคนหนึ่งเนี่ยคุณต้องการความชัดเจนคุณต้องการความจริงใจแต่คุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นแห่งความรักและมิตรภาพดีๆกับความรู้สึกที่ผูกพันกับคุณกับเขาเคยพบเจอกันมาก่อนเคยเป็นคู่คนที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมามีไพ่ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่อยู่ในความรัก ในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาว่าอดีตที่ผ่านมาความรักของชาวธาตุน้ำเป็นเช่นไรมีพลังงานไพ่7มีพลังงานไพ่ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญการรอคอยการเฝ้ารอทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อะไรมาง่ายๆความรู้สึกก็เหมือนกันหัวใจเหมือนกันใครที่ทำให้หัวใจของเราพังในตอนนี้กำลังเจ็บปวดกับความรู้สึกที่ผ่านมามีคนที่โดดเดี่ยวมีคนที่อ้างว้างมีคนที่เหน็บหนาวในวันนั้นที่ไม่เคยสนใจคุณในวันนี้เขากำลังเดินตามหาความรู้สึกที่ขาดหายไปมีคนที่รู้สึกผิดมีคนที่รู้สึกเศร้ามีคนที่รู้สึกเสียใจเสียดายวันเวลาที่ได้อยู่กับคุณเสียดายวันเวลาที่เราเคยสร้างอนาคตเคยวางแบบแผนเคยมีเป้าหมายเคยมีความอบอุ่นร่วมกัน The World เป็นพลังงานไพ่ Major ไปสุดท้ายประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นกับสิ่งที่เราเรียนรู้มาเราเคยเรียนรู้กันนิสัยใจคอของเขามาหมดแล้วคุณรู้ถึงความคิดของเขาคุณรู้ถึงพฤติกรรมของเขา คุณรู้ถึงอารมณ์และการกระทำของเขาในวันนั้นนะมีพลังงานไพ่สามไม้เท้า การเฝ้ารอการรอคอย มีคนที่เฝ้ารอคอยโอกาสและรอคอยจังหวะที่ได้พบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับการที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่ เรียนรู้สิ่งต่างๆมา มีข้อเปรียบเทียบ มีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่า ใครคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาในตอนนี้ ความรักการดูแลการเอาใจใส่ วันที่รักกันยังไม่ได้จบบทแห่งความรัก การอยู่ร่วมกัน การสร้างอนาคต การที่มีความมั่นคงร่วมกัน มีไพ่พลังงานไพ่2เหรียญ ความพยายาม การประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยพยายามประคองในความรัก ความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมา เป็นไพ่แห่งการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายทุ่มเทให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แต่ตอนนี้เราจะกลับมาสนใจในความอบอุ่นและความสุขในวันที่เรากลับมามีรอยยิ้มในวันที่เรากลับมาอบอุ่นในตัวของเราเอง จะมีคนที่กำลังเสียใจ จะมีคนที่กำลังเสียดาย จะมีคนที่กำลังวิ่งตามหาความรู้สึกที่ขาดหายไป ในวันหนึ่งที่คุณอาจจะเคยตามเขาก่อน เคยง้อเขาก่อน เคยขอโทษเขาก่อน ในวันที่คุณถอยห่าง ในวันที่คุณเดินจากลา มีคนที่ว้าวุ่น มีคนที่กังวลใจ มีคนที่ขาดคุณไม่ได้ตอนนี้ ถ้วยแห่งความอธิษฐาน การขอพรถ้วยแห่งสายน้ำหัวใจที่เคยบอบช้ำ ในวันนั้นคุณขอคืนมา หรือสำหรับบางท่านอาจจะขอพร ในเรื่องความรักมีการอธิษฐาน นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน ด้วยแรงรัก ด้วยแรงอธิษฐาน ด้วยแรงขอพร นำคุณกับเขาให้มาพบเจอกัน จิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดหวนคืนหวนกลับ ในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่6ดาบนะครับ การ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ให้วันเวลาให้กาลเวลาเนิ่นนานสักเพียงใด คนคนหนึ่งที่ไปแล้วไปแล้วไม่ได้ดีไปแล้วไม่โอเคไปแล้วไปจบกับใครมา ตอนนี้กำลังทนทุกข์กำลังเศร้ากำลังเสียใจหนักมากในตอนนี้มีพลังงานไพ่เอทออฟวานมีพลังงานไพ่3ดาบ วันนั้นไม่น่าจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกมารู้สึกผิดรู้สึกเสียใจเจ็บปวดในความรู้สึกคำมั่นคำสัญญายังอยู่ในความรู้สึกมันเหมือนความรู้สึกที่บาดลึกในหัวใจของเขาคนนั้นที่เจ็บปวดในวันนี้ในวันที่รู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหนเขาแคร์คุณมากแค่ไหนเขาอยากสร้างอนาคตกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะความเบื่อความไม่ได้ดังใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ดังใจกับเราเสมอไปความรักก็เช่นกันความรักในวันที่หมดรักแล้วก็สุดจะยื้อสุดจะล้างในวันที่เราเลือกที่จะปล่อยมีคนที่จะมายื้อมีคนที่จะมาล้างมีคนที่จะมาขอโทษคุณนะมีพลังงานไพ่9เหรียญรอยยิ้มของคุณความอบอุ่นของคุณในวันนั้นทำให้คนคนหนึ่งคิดถึงคุณในวันนี้นะมีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกเป็นไพ่ของการที่คุณอาจจะมีพลังงานการไหว้พระการสวดมนต์การนั่งสมาธิการฟังเทศน์ฟังธรรมศาสนาที่คุณนับถือหรือเป็นพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่กัลยาณมิตรคนที่เกื้อกูลคนที่มีศีลที่เสมอกัน นะที่เป็นการที่คนอดีตที่ผ่านมาตื่นรู้คิดได้ในวันเวลาที่สายคิดได้ในวันที่ห่างไกลคิดได้ในวันเวลาที่ไม่มีคุณแล้วในความคิดถึงตอนนี้คุณอาจจะรับรู้ถึงความคิดถึงของคนคนหนึ่งที่ส่งความคิดถึงมากับสายลมช่วยพัดพาความรู้สึกให้มาหาคุณในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่การวนกลับการเริ่มต้นมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นมีคนที่จะทำทุกๆอย่างเพื่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์หรือในดวงตอนเนี้ยดวงที่มีเสน่ห์ของชาวธาตุน้ำนะธาตุน้ำเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ทำอะไรแล้วทะมัดทะแมงเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วได้ไวเป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานมากทำงานในหลายๆด้านของคุณนะ King of Cup ราชาถือถ้วย King of Swords โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าในตอนนี้มีคนที่กำลัง คนที่อีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังเจ็บปวดในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ภายนอกอาจจะดูเป็นคนที่ไม่มีอะไรเป็นคนที่ยิ้มแย้มเป็นคนที่ ไม่เหมือนคนที่ทุกข์แต่ภายในของเขาเนี่ยเป็นความเจ็บปวดกับความรู้สึกกับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณในวันนั้นอยากกลับมาคืนดีในวันนี้คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับคนคนหนึ่งที่เคยทำผิดพลาดเคยทำผิดกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งกี่ครั้ง กลับมาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะมีพลังงานไพ่การที่เราเสียใจในความรู้สึกของเรายังมีความเจ็บปวดยังมีความหวาดระแวงยังมีการที่ยังหวาดระแวงแห่งการกระทำของเขาคนนั้นคนที่อายุแตกต่างคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือเป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้คนที่กลับมา take care คอยดูแลคนเก่าเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่คุ้นเคยนะปัญหาความขัดแย้งหรือการที่เขากำลังแก้ไขกับปัญหาที่เขาดึงปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นไพ่แห่งการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกกันไปในตอนเนี้ยคนที่รักกันเขาจะทุ่มเทเขาจะปกป้องกับคนที่เขารักเขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักได้นะมีไพ่ของ The Hangman The Hangman ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจเหมือนเขายังเอาคุณออกจากความคิดเขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะมันเหมือนไปต่อไม่ได้มันยังมีเรื่องราวค้างคาใจ มากมายในตอนนี้ของเขานะที่เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณที่เขาอยากบอกคุณว่า เขาบอกคุณว่าเขาแคร์คุณมากเขาอยากมีหัวใจที่สองดวงเต้นเป็นจังหวะพร้อมกันแล้วรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรักและความผูกพันระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกดวงความรักเป็นเช่นไรนะขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบัน มีไพ่พลังงานไพ่5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างหรือมีคนที่ทิ้งภาระหนี้สินความรับผิดชอบไว้ให้กับเราหรือมีพลังงานไพ่การเดินจากการถอยห่างการเดินจากมานะมีพลังงานไพ่ สองไม้เท้าการวางแบบแผนคุณเป็นคนที่วางแบบแผนอนาคตในวันข้างหน้าเราอยู่อย่างเสมอเป็นพลังงานไพ่การเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอทุกสิ่งทุกอย่างคือการปรับการเปลี่ยนการจูนเข้าหากันหรือมีคนที่เข้ามาในช่วงนี้พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำมีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันการกินไม่ได้การนอนไม่หลับของคนคนหนึ่งหรือคนอดีตที่ผ่านมาหลับตาลงครั้งใดคิดถึงภาพคุณคิดถึงหน้าคุณคิดถึงเรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้นหรือการที่เขาหลับไปและสะดุ้งตื่นขึ้นมาไม่มีคุณอีกแล้วในความรักครั้งนี้เขาอยากกลับมามีคุณอีกครั้งหนึ่งนะเก้าเหรียญสิ่งดีๆที่ไม่เคยเห็นค่าในวันนั้นในวันที่อยู่ไกลกลับเห็นค่าในวันที่อยู่ใกล้กลับไม่เคยมองในสิ่งดีๆที่เรามอบให้มีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบตอนนี้คุณเป็นคนที่นิ่งแล้วคุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนคุณอาจจะไม่ตามเขาแล้วไม่งอเขาแล้วแต่ตอนนี้ในวันที่คุณไม่งอเขาในวันที่คุณนิ่งไปในคุณที่เฉยชาไปทำให้คนคนหนึ่งกระวนกระวายใจทำให้คนคนหนึ่งร้อนรนที่อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของเจ็ดดาบคำพูดไม่จริงการทำรับหลังการนินทาการให้ร้ายแก่กันเป็นไพ่ของเจ็ดดาบนี่คือการที่มีคนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ความหลอกลวงความไม่จริงใจความไม่ได้ชัดเจนหรือเขาไปพบเจอกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือการที่ไปพบเจอกับคนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาหรือการที่ไม่ได้จริงใจกับเขามีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลแห่งจักรวาลนี้นะเป็นไพ่พลังงานไพ่ในแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในเรื่องความรักหรือจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันสำหรับบางท่านอาจจะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่เข้าใจพบเจอกับคนที่รู้ใจพบเจอกับคนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาจักรวาลดึงคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันนะมีพลังงานไพ่สองเหรียญความพยายามมีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือการที่ทำเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะที่เหมือนกับการที่ในวันที่คนคนหนึ่งคิดได้ในวันหนึ่งที่คนหนึ่งตื่นรู้มีคนที่อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ขอโอกาสในการเริ่มต้นคุณคือสิ่งดีคุณคือโอกาสดีๆในโชคดีที่วันนั้นที่เขาได้พบเจอกับคุณในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายคุณมากหรือในตอนเนี้ยสำหรับบางท่านอาจจะมีโอกาสที่ได้พบเจอคุณค่าแห่งความรักคุณค่าแห่งความรู้สึกเดียวกันนะมีไพ่แห่งการลังเลการตัดสินใจการรักพี่เสียดายน้องหรือมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีคนที่ลังเลใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดมีคนที่ตัดคุณไม่ขาดในความรู้สึกในตอนนี้มีคนอดีตที่ผ่านมาเสียใจหนักมากทุกข์ใจหนักมากโหยหาวันเก่าๆวันเดิมๆที่มันคงย้อนกลับไปไม่ได้คุณคือคนที่เคย support เคยเกื้อกูลคอยดูแล คอยห่วงใยคนที่เข้าใจเขา คนที่เข้าใจในความคิดของเขา เขาอยากพูดคุยกับคุณ เขาระบายอะไรกับคุณ ได้ทุกๆอย่าง เหมือนคุณรับฟังเขาในเหตุผลที่เขามี เหมือนเขาเป็นคนที่คุยได้ทุกๆเรื่องกับคุณ แต่ตอนนี้เหมือนความอึดอัดที่เข้าไปแล้ว เหมือนไปแล้วคุยไม่ได้ พูดไม่ได้ มันเหมือนไม่ได้ใช่ตัวตนของเขาคนนั้นนะ มีพลังงานไพ่ใน The Temperance ความผูกพัน6เหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน หรือมีพลังงานไพ่ผู้ใหญ่คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนหรือเขากลับมาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินของคุณนะ มีพลังงานไพ่7ดาบเนี่ยอาจจะต้องระวังพลังงานของคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ในเรื่องการเงิน หรือในตอนเนี้ยชาวธาตุน้ำอาจจะมีการที่ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน คู่คนที่ผูกพัน คู่คนที่ผูกมัด คู่คนที่เคยสัญญาอธิษฐานขอพรร่วมกันมาของชาวธาตุน้ำนะครับขอดูพลังงานไพ่ ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ มีไพ่ของจัตติกนะชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอ หรือคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านงานกฎหมายนะเป็นคนที่รักความยุติธรรมเป็นคนที่รักความเท่าเทียมเป็นคนที่ รักษาคำพูดนะใครที่ไม่รักษาคำพูดจะไม่มีใครที่เชื่อมั่นในตัวของเขานะมีพลังงานไพ่สี่ดาบคือพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบหรือมีคนที่นิ่งกันไปหรือมีคนที่เงียบกันไปอยากติดต่อมีคนที่กำลังเสียใจมีคนที่กำลังเจ็บปวดมีคนที่ว้าวุ่นกลับมาในความรักในความสัมพันธ์หรือมีการพบเจอแล้วคุณกับเขาอาจจะเป็นการที่ได้มาพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์สร้างอนาคตด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างคนที่มีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงจะได้มาพบมาเจอมาจากลากันนะเป็นไพ่ของการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดหรือพรหมลิขิตนำพาแห่งรักให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันคนที่เคยคุ้นเคยคนที่เคยคุ้นตาคนที่เข้าใจในความรู้สึกเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Two of Cups มีไพ่ของการแอบสืบแอบส่องมีคนที่รู้ว่าคุณเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักมาอยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์แต่คุณอาจจะมีกำแพงเพราะคุณไม่อยากที่จะเสียใจในเรื่องความรักอีกนะมีพลังงานไพ่เดอะชริยอตมี5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างปัญหาความขัดแย้ง Wheel of Fortune วกงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอนะวันเวลาที่ไม่คอยใครอยากทำอะไรอยากรีบเคลียร์ใจอยากพูดอะไรในเรื่องความรู้สึกรีบพูดรีบเลิกรีบ รีบเคลียร์ใจจะได้ไม่เสียดายในวันที่จากกันในวันที่ลากันในวันที่ ไม่ได้พบเจอกันอีกแล้วนะในวันเวลาที่โชคชะตานำพาหมุนพาให้เราได้มาพบเจอกันนะคู่คนที่เคยสัญญาจากอดีตชาติร่วมกันมาเป็นพลังงานการที่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนได้มาพบได้มาเจอได้มาทำความรู้จักกันคุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อนเป็นคู่คนที่จะจับมือกุมมือในเส้นทางเดินแห่งความรักไปด้วยกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ Knight of Wands เป็นพลังงานไพ่การเดินทางการ take action ความห่างไกลหรือพบเจอกับคนที่ห่างกันโดยระยะทางหรือต่างกันโดยระยะทางคนที่ห่างไกลกันความรู้สึกเดียวกันความผูกพันความผูกมัดการเรียนรู้การพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์คุณตอนนี้คุณอาจจะไม่รีบในความรักความสัมพันธ์เพราะกับสิ่งที่เราเคยเสียใจมากับอดีตที่ผ่านมามีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้ามีไพ่ของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่พร้อมที่จะดูแลและห่วงใยเหมือนแม่ดูแลลูกคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณให้ใจเต็มร้อยคุณให้เต็มที่กับความรู้สึกของเราเป็นไพ่แห่งการที่ในวันหนึ่งที่เราได้เรียนรู้พัฒนาความรักไปเรื่อยๆความรู้สึกเดียวกันจิตใจเดียวกันความผูกพันเดียวกัน King of Wands มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles 10 เหรียญความเป็น ความมั่นคงในเรื่องการเงินหรือในตอนนี้ชาวธาตุน้ำอาจจะโฟกัสถึงเรื่องการงานการเงินในตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบในตอนนี้ของคุณความหวังถึงอนาคตที่จะมีเงินเก็บเงินก้อนในตัวของคุณเองทุกสิ่งทุกอย่างการเผชิญหน้าการแก้ไขปัญหาไปด้วยกันคนที่รักกันเขาปกป้องกับความรู้สึกของคนที่เขารักในคำพูดคำจาที่ไม่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันในกรรมการที่คนเราสามารถผิดได้พลาดได้พังได้ในการขอโทษและแก้ไขในสิ่งที่ผิดคำมั่นสัญญาที่ยังผูกพันและยังผูกมัดหรือมีคนที่มี การที่ยังมีข้อตกลงทางด้านกฎหมายที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดมีพลังงานไพ่ King of Pentacles มีไพ่ของ3ไม้เท้ามีไพ่ของ Queen of Cups มีการที่คนคนหนึ่งกลับมาเหมือนเป็นความห่วงใยเหมือนเป็นความห่วงใยกันคนคนหนึ่งที่ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในวันที่ไม่มีคุณในวันที่พรากรักแห่งความรู้สึกไปในตอนนี้อยากวนกลับอยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์หรือมีพลังงานในการที่วนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เรียนรู้ มาแล้วว่าใครคือคนที่สำคัญใครคือคนที่ผูกพันใครคือคนที่ผูกมัดในคำมั่นสัญญากับเขาในความรู้สึกตอนเนี้ยเขาขาดคุณไม่ได้เขาอยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำที่เขาทำผิดไว้กับคุณในครั้งนั้นนะหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ